ด่านขาออกนะฮะ ขาออกฝั่งชุมแพเนาะ ฝั่งคอนสารนะครับ พอออกไปมันจะมี ทางแยกขึ้นน้ำหนาวด้วยนะ
หรือถ้าเราเอาไม้ลงเนี่ยเขาจะเขาจะมากันยังไง
ไม้อะไร
ไม้
นี่นะครับจะมีทางแยกซ้ายตรงนี้นะครับ ตรงไปจะเป็นชุมแพขอนแก่น ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะขึ้นน้ำหนาว น้ำหนาว ขอนแก่นเลี้ยวซ้ายเป็นน้ำหนาวครับ อันนี้เราตรงไปขอนแก่น แง่เขาบง หน้าเนี่ย
เรื่อง นี่นะ เราต้องหัด
เนี่ยพี่
ผักอะไรเนี่ย คอนสาร คอนสารนี่ก็เลี้ยวขวาไปนี่ก็ ไปชัยภูมิไง
ไปชัยภูมิได้ดิ
ใช่เขื่อน เขื่อนจุฬาภรณ์ ภูกระดึงนะ
นี่นะ
ไปหนองหินด้วยภูกระดึง
ที่ไปหนองหิน
เส้นนี้น่าจะไปภูกระดึงได้เนี่ย
นี่นะเส้นนี้นะ
เลี้ยวซ้ายไปเนี่ย
ก็เลี้ยวไปทางภูกระดึง
เส้นนี้ก็ยังไม่เรียก ตรงไป
ไม่ใช่อะไร
ฮัลโหล
น้ำท่วมนะครับ
เออ บอ
ดูน้ำอยู่
ไปไหน
ไอ้น้ำ
ยายไปไหนบ่ได้ไปไหนนะ
ปิดไลน์แล้วนะ
บอบ่ได้ไปหาเฮ็ด
ดูดู
น้ำท่วมสุด
อือหือ
ขอนแก่นน้ำท่วม
ได้บ่เมื่อวานนะ
ขอนแก่น
อืม
อืมตรงตรงถ้าน้ำแตกวังสองมันก็ปรากฏขึ้นเยอะแถวนั้น
มาเหียสารคาม จ้า
ตอนนี้น้ำท่วมนะครับ
ดี
นะ เสียงห้วนๆมองมันน่ารักเหมือนเมื่อคืนนี้เลย
ตอนนี้อยู่ขอนแก่นนะครับน้ำท่วมนะ
อืม
ขาเข้านะครับ
เมื่อคืนนี้เจอใครน่ารัก
ก่อนจะไปถึงทางแยกนะ
โอ้ย
มองน่ารักมากเมื่อคืนแก้มเป้า
น้ำท่วม ตอนนี้ในรถก็คุยกันงมหมดนะครับ คุยกับใครมั่งก็ไม่รู้ ไม่มีน้ำท่วม
ดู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 
รถเก๋งด้วยนะฮะรถเรา
รถโบกอยู่ เหมือนกัน
น้ำชีเออ
ไม่ได้แห่มาได้แห่มาตามน้ำหวานบนถนนเลยไม่ลึก
เห็นไหม จี พี เอส มันบอกให้ไปเลี่ยงเมียงมันต้องน้ำท่วมว่าเลย
ไม่เกี่ยวหรอกมันบอกไปตลอดนะ ผมมากี่รอบมันก็บอกไปงั้น แต่ผมก็ไม่เคยไปอ่ะ
มันรู้จักหมดนะ จี พี เอส
ไม่รู้ว่าน้ำท่วมเลยสิ
พี่ลืมไม่เอาแหมาด้วยเนาะ
มันไม่มีบ่อปลาดุกนี่แถวเนี้ย
หนี
ไปตามหาบ่อยไม่หวานข้างทางเนี่ย
เอามันน้ำท่วมบ่อมันก็ออกมานะ
มันจะมีปลาซิวนะพี่หนุ่มชอบ
ใช่ว่าบ้านแห้งก็เจอแต่กระบะแล้วเงี้ย
อ่าโอเค อืม
หกกับไข่เป็นของต้น
มันเป็นขับรถเรา
คนขับรถไปแล้ว
โอ้เจอเสียเลย
โอ้โหมันเรียก
เดี๋ยวจะเอาหนูคายปล่อยน้ำซะหน่อยเนี่ย
โอ
โอ้น้ำท่วม
โอ้โห้น้ำเยอะว่ะ
ท่วมฝั่งเดียวด้วยนะ ฝั่งโน้นอ๋อฝั่งโน้นก็ท่วม
เนี่ย
นิดนึง
อืมเอาบางคงบางซอยเลย
เหมือนเราขี่เรือแล้วเปล่า กลับไปต้องไปเช็คเซ็นเซอร์เนี่ย
ตรงนี้แสดงว่าตรงนี้ต่ำกว่าเข่าเลยมั้งเนี่ย
อืมไหนต่ำ
ต่ำกว่าเขาอยู่แล้วครับ เพราะเป็นที่ราบ
หมดแล้วหมดแล้ว
เรียบร้อย
เข้ามาในบ้านนั้น
อ่าหมดแล้วครับ หมดหมดแล้วนะครับ
เห็นบ่ ในซอยก็มี
มันก็หวานแงอยู่ในซอยจะเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ย
น้ำท่วมนะครับ
เออ
ถือกระข้องอยู่
อันกับไอ้ต้นนะ
ต้นไหนอ่ะ
ต้นบ้านอีเลิศ ทำงานอยู่
ทำไม
บาร์โฮส
สายเดียวกันเหรอ
บาร์โฮส ทำอยู่บาร์โฮส
เป็นสายเดียวกันพี่หน่งนะ
อืม
คือไม่เลือกกินเลือกเพศเลือกวัย
ไม่ได้หรอกไอ้นงหน้าท้องมึงไม่มีซิกแพค
มีแต่วันแพ็ค
บาร์โฮสมันต้องขาวมีซิกแพค
เขาอาจชอบเขาอาจชอบแบบนี้ก็ได้
ชอบแบบสกปรกดำๆนี่นะ
ฝรั่งเลยฝรั่ง
โอ้จ้ะ เกินไป
ไอ้นงไม่ใช่คนสกปรก้
โอ โสโครกอะ
โจโค
สกปรก
สก
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลขสอง
คือถ้ามันมามาเส้นเนี้ยมาช่วงเก้าโมงไปเนี่ย รถมันจะไม่ค่อยเยอะหรอก
เส้นเนี้ยดิ
อืม ทุกเส้นแหละ
ถ้าแปด แปดโมงกว่านี่แน่นแล้ว
เส้นแหละอันนี้มันไม่เชิงว่าเป็นเส้นในเมืองนะ อันนี้มันเส้น
นี่ยังนอกเมืองจริงเนี่ย
ยังอยู่ข้างนะ มันจะมีเส้นกลางอีกเส้นกลางเมืองอีกแต่ขอนแก่นเนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เฉพาะตัวจังหวัดนะไม่ใช่ทั้งจังหวัดเหมือนเพชรบูรณ์นะเพชรบูรณ์เป็นไม้บรรทัด
อืม
แต่ขอนแก่นเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาว คือผังเมืองขอนแก่นนี่ถือว่าดีมาก
อันนี้ถนนมิตรภาพเนี่ยพี่เลย
ดีมากเลย แต่มันมีบายพาสอีกไงมีบายพาสนอกอีกไง บายพาสนอกที่ที่พี่เดียวบอกให้ไปนะ
รถไฟฟ้าอะไรเนี่ย ไม่รู้ปะ รถไฟฟ้ามันนะ
ไหนอะ
เนี่ย
แต่ถ้ามามาเส้นพี่เดียวนั้นไม่ได้ยูเทิร์นไง ก็เข้ามานั่น
เลี้ยวเข้านี่เลยว่ะ
เออ แต่ไม่ได้อ้อม ไปรอบจังหวัด
มันมีร้านแต่งรถด้วยนะเดียวในเนี้ย
มาบอกผมทำไมผมไม่มีรถนะ
ตอนบอกบอกให้ฟังตอนมากัน
มันให้ไปประตูสองว่ะ อันนี้ประตูน้ำขอนแก่นนะครับถึงประตูน้ำขอนแก่นแล้ว หลังจากที่เราไปติดเกาะอยู่พักหนึ่ง น้ำท่วม นี่
น้ำท่วมขอนแก่น
มันจะให้ไปเข้าซอยนู้นไง
ฝนไม่ตกเลย
อืม
ยินดีต้อนรับสู่ไดโน
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวขวา
วอเตอร์พาร์ค
นี่ร้านพีพีประดับยนต์
อืม แสดงว่าก็มานี่ดิ พี่ก็มานี่แหละ ดูแล้วว่าใช่ไหม
ใช่ป่ะ
นี่ที่เดียวนี่นะ
ร้านเนี้ย
อืม
มันจอดข้างนอกนู่นน่ะ
จอดข้างนอก
จอดรถมันน่ะ
โดมซื้ออ่างอยู่หั่นค่ะบ่
ข้างในก็มีที่จอดเยอะแยะ
ขายบ่
นี่ที่ของเขาหมดดิ
อืมในที่เขาหมดแล้ว
กลับรถแล้วเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
โอ้
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเนี่ย
ตรงนั้นมันจอดอยู่ข้างนอกนะกลางลานนะ
พี่เรือชอบไหมชอบไป
ขอนแก่นปะ
ตอนนี้เราอยู่ประตูน้ำขอนแก่นนะครับ
เอ็นเนี่ย
ขายแหอยู่นู่นชุมแพ
พาคน คนในเมืองมาเดินป่า พาคนป่ามาเดินในเมือง เงินเต็มกระเป๋าใครอยากได้อะไร เจยุ้ยนี่ติดต่อมาได้เลยนะ สั่งได้เลยครับอยากได้อะไร ไป สองสองสองพันน่าจะซื้อได้อยู่ ตุ้มหู
สั่ง ครึ่งสลึง
ประตูน้ำขอนแก่น
ที่ไหนบ้างเลย
โอ้ สุดยอด
นั่น
รีบไปใส่รองเท้าครับ
ผมมันหนัก ผมหนักกว่าผมมันหนักกว่าผมอีกนะ
รีบกลับ
โอ้อันนี้ยังใส่ได้อยู่ อันนั้นขาดหมดแล้วนะ
นั่นครับพี่บอกอาจารย์นะพี่บอก
รู้รถแหรู้รถแห ข้ามถนน
กล้าทนหรอก
ลงมาหาซื้อใหม่ไปรองเท้า รองเท้าแตะคู่ไม่เท่าไหร่หรอก
เราสุดหรอ
พาบ้านนอกมาเดินป่า รองเท้าดูรองเท้า พักกระแทะ
แต่ชื่อชื่อได้ชื่อในตู้ตาได้ป่ะเสื้อผ้ามี สวยนะ
อืม
เนี่ย สองตัวร้อย
ศูนย์รวมเสื้อผ้าวะ
โจ้มานี่นะครับโจ้
อืม
โยส่วนใหญ่ถ้าเป็นสไตล์นั้นเขาจะไปที่ไอ้ ดอน ใหม่ใหม่มานี่ มันจะเป็นผ้าแฟชั่นของสมัยใหม่ ลองไปหาดูรองเท้าให้ชม นี่ไงรองเท้า มีตังค์ก็หลัง มีตังค์ก็หลังไม่ได้เอามาไอ้กล้องตัวนี้มา
ที่ผมใส่อยู่ตลาดนะ
เนาะ
ผมใส่ตลาด
แปดสิบบาทนะ
แล้วแต่พี่พี่จะซื้อไหน พามาให้เฉย เลือกเอาเลย
เออพี่ใส่ดู
เราแบบไหนยางวะ
เอาแปดสิบบาทก็พอ
ไซส์มีไซส์เล็กอ่ะมีแต่ไซส์เล็ก
เอา เอาถูก เอาถูกที่สุดในร้านนะ
โอ้
แปดสิบบาทนะ
ไซส์เล็ก อะไรที่ไม่ลงใส่ตลาดอะมีได้
ปวดโต
สี
ข้างในเลยค่ะพี่
สี
เดี๋ยวก่อนนะคะ
เรื่องใส่สไตล์นั้นนะ
ทำนะ
ไม่ได้อยู่ไหน
ได้แล้วก่อนแล้วมันดี
โอ้
เบอร์เบอร์
แต่มันไม่มี
สีนี้ไม่ได้
แต่ลองเทียบดิพอดีไหม โอ้ได้อยู่
ไม่อยากเข้ากล้อง ไม่อยากจะเข้ากล้อง
นี่ไม่เลย
เอา สบายพี่เหมือนตอนนั้นเหมือนกันที่ว่าแล้วเจรี
ไม่ซื้อไม่ซื้อ
พี่เป็นคนขายผมว่าอย่างนี้ พี่ พอขายดีลูกค้าติดใจก็ไม่ทำมาเลย
แค่ใส่ไปเดินป่า
นั่งฟังที่ตลาดก็ได้
ไปเผื่อเป็น
อันนี้สี่สิบสามได้ไหม พี่จะเอาสี
เออหนูขายลองเทียบสิ
ลองใส่ดูไหมคะ
สีดำนะ
ดำ
สีดำลองเทียบเข้ากันหน้าป่ะ ได้ได้
โอ้ยนี่เล่นมุกอยู่
เรื่องนี้สี่สิบห้า
พี่บอกเต็มที่พี่ก็สี่สาม
สี่สิบไม่อยู่สี่สิบเลย
สี่สิบไม่ได้พี่ตัวนี้มันน่าเทียบนะคะตัวนี้มันเป็นทรงสลิปหมดเลย ที่เราใส่ดู
จากสลิป
ไปดู
ไม่รู้กัน เยอะสิวันนี้มันมีคนอยู่
เลือกเยอะมั้ย ให้ ก่อนหนึ่งก็ได้รองเท้าสองคู่แล้ว
นง หน้าสีเนี้ยสวย
สองสี่สามอ่ะ
นง
แต่มันสีต้องเอาสีแบบนี้แต่อย่างเงี้ยมันมันใส่ไปไม่เกินสามทีวันแล้วที่เรื่องจะหมองหมดเลย ถ้ามีสีแดงก็ยิ่งสวย
ผู้เชี่ยวชาญ
ผมไม่อยู่แล้วเยอะ
นะนง
รู้สึกเลยตลาดบ้านเราร้อยห้าสิบบาท
โอ้ โอ้ยนี่
ใช้เบิกตังค์ก็มา เอาไป
จะยืมตังค์ด้วย
ดูว่ามันได้กันด้วย
ก็เราไปหาอยู่
ค่ะ ออกกัน
หน้าตาไม่ได้เรื่องเยอะ
อยู่ขายอยู่ขายซื้อเกิบใหม่
ถอยถอยถอยป้าแดง เราถามพี่เขาว่าเขารับเตือน รับเตือนไหมครับ
อันนี้
ก็ว่าไป
น่าจะได้อยู่
ได้อยู่ไหม
จริงรองเท้าแกดีๆแกใส่มาผิด
ใส่คุ้มมากเลยรู้พี่เนาะ
ขับรถหลงทางไปอี
ไม่เป็นไรหรอก
ได้อยู่
กรอเสียเวลาไปสอง
ใส่ไปเลยรู้พี่เนาะ
นี่ต้องได้ใส่ต้องได้หน่อย
ชั่วโมง
ว้ายพี่ขายอยู่สองห้าเก้านะคะนี่ไม่ได้ลดไม่ได้ต่อไม่นี้เลยค่ะอันนี้คือ
เออ เอาดูดิเซียน
ใส่ไปเลยเนาะ
นี่ก็เซียนเรื่องต่อ
เอาไม่เป็นไรก็เซ็นเรื่องขายเหมือนกัน
เออ
มาทำอะไรกันคะ
อ๋อจะไปเยี่ยมบ้านพี่เขา
เที่ยว
เที่ยววันที่คน
สารคาม
เต็มที่สองร้อยจริงๆเลยพี่
นั้นเนี่ย ก็จริงๆพี่ไม่ได้บอกค่ะไปเอาร้านใหญ่ร้านใหญ่เขาไม่ลดร้านใหญ่เขาขายอยู่สองห้าเก้าพี่
คือผม
ร้านเดียวกัน
ผมทำตลาดนัดไง
แล้วร้านนี้ขายเท่าไหร่
คาโอจิสองร้อยขายอยู่สองร้อยพี่
บอก
เบาจี
ไม่แพงหรอก
เออมีของมียี่ห้อ
อืมของมียี่ห้อเบาจี
นี่นะ
เอาจะใส่ถุงให้ค่ะเดี๋ยว
ผมก็ดี
ไม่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 ต้องใส่หรอกถุงใส่เลย
นี่ไง จะไปทำไง
ไม่ผมฝากผมฝากไว้เลย
เออจะเอาไปทิ้งให้
ครับ
อันเนี้ยอันเนี้ยเบาจี
ร้อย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 เก้าสิบไม่ได้เลยพี่
แต่อันเนี้ยอุนจิ
ไม่ได้จริงๆพี่ไม่ได้จริงๆ
เต็มที่เลยสี่บาทค่าค่าเบียร์ไม่ได้เหรอ
โอ้ค่าลูกน้องนี่พี่ค่าเปอร์เซ็นต์นี่พี่กว่าจะได้แต่ละคู่แต่ละบาทพี่
เออ
เออ
อืม ไม่แพงหรอกค่ะพี่คุ้มสุดยอด
เอาไปหมดเวลาต่อแล้วหมดเวลาแล้ว
เอาไว้ ผมขอคู่เก่าหน่อยค่ะ
ตอนนี้ อยู่ขายได้เบาจีแล้วครับจะเอาอุนจิทิ้ง
เออเพราะว่าปีใส่สบายนุ่มค่ะ
เออ
มา
พี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
เอาไปเลยเอาไปเลยอย่าไปเลย ไอทำไม
ตายได้ ไม่ได้เอากลับไปด้วยเอาเอา
เดี๋ยวจะไปทิ้งขยะให้
ลองเอาภาพภาพดูไว้
นี่คือ
โอ้มีตังค์ว่ะ
เรามีตังค์เยอะ
โอ
เอาคืน
ขอบคุณค่ะ
้
เป็นทุนหมุนเวียนได้เลยนะ
นะ
ไปเถิดทั้งคู่ไปสู่ประตู
เออ
ถ่าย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 หน้าถ่ายหน้า
แหม ได้เบาจีแล้วดิ
ไปแล้ว
เฮ้ยได้ของใหม่
รองเท้าคู่เก่าไปแล้วอะ รองเท้าไปแล้ว
ดีค่ะ
ครับ
ใส่ดีๆ
ไปไปดูผ้า เดี๋ยวพี่เลยพี่ซื้อรองเท้าคู่เดียววุ่นวายจัง
นี่สไตล์เขาเป็นแบบนี้เหรอ
ฮะจัมโบ้ไง
กูละข้างตีกูละสีอย่างเงี้ยเหรอ
โชว์สีรองเท้า เสียงไม่ดังเอาใหม่ดิ
โอ้โห
มันคนละสี ข้างเดียวเราจะใส่ได้ยังไงอ่ะ เออบ้าเปล่า โอ้
เออ รู้เรื่องอะไรเลย อันนี้อะไรนะขี้ขี้เพิ่งทาจมูกอ่ะ
ไป
safety ใส่ขายของ
เอาแล้วคู่เก่าล่ะ
กูเก่าถ้ามันคุณสิ
บอกเขาไปทิ้งให้
เหรอ
เขาบอกว่าทิ้งให้แล้วกูเก่าอ่ะ
พอเลิกเล่นเถอะ บอกแบกตลอดเลย
สวย ละร้อย
ให้พี่เหรอ ซื้อให้พี่ยุ้ยป่ะ
โอ้โห
ไปวัดไซส์
พูดไป
เราจะเอาหาแนวคอสเพลย์อย่างเงี้ยนะ
เดี๋ยว
การไลฟ์สดสินะ
ใจสดครับ
ใส่นอนไม่เดียวเนี่ย
ฮะ
ใส่นอนไม่เดียว
มา
ไม่ได้ใส่อะไรนอน
ไปดิไปดูดิ ซื้อไปฝาก
โอ้ ไม่ใส่หรอกแบบนี้
เอา
ไม่รู้ใส่ที่แรกอะ
สองคน
เออ
อ๋อ ถึงที่กูแล้วสิ
เอา
เดี๋ยวผมต้องซื้อของกิน
ไปดิเดี๋ยวนี้
เอา
หยุดทำไมอ่ะ
แล้วไปเดินนำหน้าทำไมเดินนำหน้าไปดิ
อ๋อตากล้องนี่ต้องตากล้องจะไม่ทำใจคนเข้ากล้องจะ
เออ
นี่ตาเขาเป็นอ่ะ
ถ้าขนมอาจารย์ให้เอา
ถ้าพี่เลอนะแกจะซื้ออะไรฝากพี่ยุ้ยอ่ะ
เออเอาเลยเปล่า
พี่เลอเดินเดินมาข้างหน้าดิ พี่โหน่งบอก
เออ เดินไปข้างหน้าดิเออ
ปิดอันนี้ก่อน ร้อน
อาจารย์จะเอาอ่ะ
แค่ดูเฉย หนีแล้วผม เผื่อพี่เลอซื้อฝากพี่ยุ้ย
เก็บเสื้อผ้าไป
เออซื้อให้ตัวเองซื้อเสร็จ
นี่ไง
แม่แล้วพี่จะดูอะไรให้แก
รองเท้าอ่ะ
เสื้อ
ของกินเอาไว้ซื้อของกิน
ซื้อของกินซื้อมั่มเลยนะ
ครับ
อ๋อ
เอาไว้ซื้อของกินให้เขาดีกว่าขากลับอ่ะ
อ่าเดินไปก่อน
เฮ้ย
หนักเลย มากันครบแก๊งเน่ากันทั้งห้อง
ได้ลงเรียกตัวเลยเลย
เดี๋ยวนี่เอง เดี๋ยวไม่เอา
เสื้อผ้าอย่างเดียว ไม่เมื่อยยืนจนยืนจนแอนหมดแล้วนะ วนแล้วก็ย้ายไปเข้าข้างนอกเลย ไม่ต้องเดินหาดู ได้ไหมได้ได้ไหมได้ไหม พี่หลงแกหาไอ้เนี่ยเสื้อหนังเสื้อหนังมา หาเสื้อหนังมา เอาอะไรอ่ะ
หนัง หนังก็ไม่มีเลยนะ
มันไม่ค่อยได้ขายมั้ง จะหาน้ำมะพร้าว หรอ
เสื้อหนัง
เสื้อหนัง
ทางร้านรองเท้า ไม่เอาไปงบเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเนี่ย
แม่ ไปเอาไป
ผมพยายามหาให้พี่อยู่เนี่ย
ไม่เอาตังค์กูไม่มีตังค์แล้วกูแล้ว
ฮะ
ไม่มีตังค์แล้ว
เอาถามหาทำไมอ่ะ เงินตังค์เต็มกระเป๋าอยู่นะ
มีอยู่หกร้อยนะ
มาต่างถิ่นไม่เตรียมมาเยอะเลย ไม่มีเงินก็เอาไก่มา เอาไก่มาแลกเอาเลย เอาไก่มาแลกเอา จะเข้าห้องน้ำเหรอ
ไม่
ฮะ
ตำรวจรู้ไหมอ่ะ
เข้าไหม
ไปไงผมไม่เข้ามีเข้าห้องน้ำไหม
ไม่เข้าเดี๋ยวเดินไปนู่นก็ออกเลย
เข้าไปนู่นไปเข้าไปเลยกลับกัน
เดินแล้วออกเลย โอ้มีผ้าม่านด้วยเนี่ย
นี่ไงน้ำ
ผ้าม่านก็มีคุณบอก อะไรอ่ะ อีกแล้วเหรอ
นี่เดี๋ยว เอาไว้เขาให้เหมาอ่ะ
ขายส่งนะ
รองเท้าอ่ะดูร้านนี้แล้วกันเนี่ย
อืม ไม่ถามมาถูกกว่า
เออ รีบดิอาจารย์นะ
สงสารพี่นะ
ให้ไปดูดิ
โอ้ใส่วานเห
นี่ดีเลยวันนี้
เออ
ใส่วานเหโอ้
แจ่มนะ โอ้ลืมสังเกตนะใส่เสื้อคู่ป่ะ
นี่เรานี่ไปเถอะ
นี่สายแล้ววะ สายแล้วสายแล้ววะ
ช้างอ่ะ
เออเสื้อช้างอ่ะ
อืม
ดูดูดู
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะไปก่อนเลยถ่ายแบบนี้เด้อถ่าย
โอ้
หันมาข้างหลังพี่เดินถอยหลัง พี่เดินถอยหลัง
โอ้
หันหน้ากล้องมาตรงนี้ เราถอยหลังนะถอยหลัง ไป
นี่นะครับ
ไป
มาครับ จานครับผมพี่ลือ
ถอยเร็วๆ
น้องเดียวครับ
มีประโยชน์ ถึงจะเป็นตัวถ่วงแต่มันก็เป็นตัวถ่วงแบบมีประโยชน์
โอ้
ใช้ได้เหมือนกัน
เออใช้ได้เหมือนกัน
วันนี้อยู่ไหน
ไปไกลหน่อยดิ
จานอะไร
ขอนแก่น เขามีมีสวน
อะไรนะครับ อ๋อ
เห็นผู้หญิงไม่ได้เลยกล้อง มันมีเซ็นเซอร์ไง ก็ ไม่แม่นตาไปอย่างเดียวไม่ว่ามือกล้องไปด้วย เออ
จะไม่ซื้อ มันไปให้ลูกเหรอ
ลูกอยู่เชียงใหม่ ไม่รู้ขนาดไหน
ไม่ลูกพี่เรือ
ลูกพี่เรือนี่ต้องโพสร้านนี้ไม่ได้นะมันใส่คนโตไปแล้ว เอา ระวังกล้องนะ
ใจหมดเรายังไม่ได้นะครับกล้องเนี่ย
กล้องเครื่องเดียวเพราะว่าโทรศัพท์เลย
ได้เวลากลับกันแล้วครับ เดินมาเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวจะขับรถวนไปให้ดูหน้า อะไรนะ
สวนน้
ไอ้สวนน้ำสวนน้ำในไดโนพาร์ค
ดู
นี่นะครับเป็นสวนน้ำไดโนพาร์คนะฮะไดโนพาร์ค สวนน้ำใหญ่มากนะ
ำลอง
ครับ เดี๋ยววนให้ดู
ศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์
ต้ม
นี่นะ
สูทิ้งต้มมาสูทิ้ง
สวนน้ำไดโนพาร์ค
ทำไมมันเงียบ
ใครอยากมาเที่ยวมา
เงียบจังอาจารย์
มีมีอะไรในนั้นหรือเปล่า
หน้าฝนไม่ค่อยมีใครมาหรอก
เออน่าไปเที่ยวไดโนเสาร์เข้าไปเที่ยวอาจารย์เข้าไปเที่ยวไหม
สวนน้ำให้เล่น
มันเสียตังค์มา
ที่จะเข้าไปไหมบัตรกี่ร้อยไม่รู้อ่ะ
ไม่สวนน้ำเหรอ
ครับ
เอ้าร้านนี้เป็นร้านขายเครื่องสำอางหมดเลย
เขาจะทำสวนน้ำแข็งใสแล้วมันใช้งบเยอะเขาเลยทำสวนน้ำแทนเส้นนครราชสีมานะครับ ไปเส้นนครราชสีมา บ้านไผ่นะครับก่อนถึงบ้านไผ่ประมาณกี่กิโลพี่ ฮะ
เดียว
จำได้ไหม
บ้านไผ่นี่
บ้านไผ่ประมาณยี่สิบกิโล
อ๋อแสดงว่าก็เร็ว
บ้านไผ่นี่อุดรดิ
ขอนแก่น
ขอนแก่นดิ
ขอนแก่นนี่แหละครับ
เราจะวิ่งเส้นไหนโกสุมพิสัย
ป้ายเขียวๆป้ายเล็กป้ายใหญ่
ไปใหญ่
ผมแม่นป้ายหนูนเลยดิ
พูดนะ
โอ้โหยังไม่ทันถึงเลย
อ๋อก็ให้เข้าสายไว้
ซ้ายแล้วเลี้ยวป้ายมันจะไปที่
โกสุมพิสัย
อำเภอโกสุมพิสัย
นี่ไงปลาเผา
ไม่อร่อยใช่ไหม
เคยกินแล้ว
ดิ
อืม
อืม
ตำบักหุ่งกับแซ่บ
สู้สู้ร้านตลาดเราไม่ได้มั้ง
ใช่
นั่นไง
ร้านเดี่ยวปลาโอบโอบ
จานเราเอาไก่ปิ้ง
ปลาเผาลมเผา
ไก่ไก่อบสักตวงพอดีดิ
เอาเผาลงก่อน
อะไรนะ
ไก่อบสักตวงพอดีดิ
บอ
อะไร
ไก่ที่บ้านไม่ใช่ไก่ที่ซื้อ
ไก่ไก่ไก่บ้านพี่เดียวอะ
อืมขอพ่อสักตวง
ทำอะไร
อบ
ได้
อบฟางอ่ะ
ไปถึงก่อน
ไม่ต้องอบฟางเราเอาอะไรครอบก็ได้ตั้งบนเตานะ
กินเลยโอ้ คุยเรื่อง
เงียบปิ๊บ
โกสุมพิสัยมหาสารคาม
โกสุมสองร้อย
อำเภอมันถึงก่อนไหมถึงก่อนหรือว่า
โกสุม
เลย
จังหวัดจังหวัดถึงก่อน
เลย อ๋อเลยไปสี่สิบโล
ครับเลยจังหวัดไป
โกสุมถึงก่อนดิ
โกสุมแล้วก็สารคามแล้วก็วาปี
แต่ทางเส้นนี้วิ่งง่ายนะถ้าจำไม่ผิดเลย
พา
ใช่
พาพี่ลือไปแวะดูลิงไหม
พูดเดียวกันเนี่ยเขาจะไปขึ้นเป็นรถกันนี่ก็
โอ้ลิงนักเลงจะตายที่หายมันจะต่อยคนคนกว่าไอ้ดีมไอ้ดีมลงรถไปขึ้นสะพาน
นักเลง
ยโสไหม
ยโสครับ
ใครเป็นคนยโส
อ๋อ
ไอ้โหนม
ไอ้ดีมลงรถไปมันจะต่อยเดินมาหาเรื่องเลย
เราไม่ลิงแล้ว